นี่ ก่อนจะเดินไปที่สะพานแว่นตาเราเดินตามคลองไปนะฮะ มีตามคลองนี่มีปลา ปลาอะไรนะ จำชื่อปลาไม่ได้ เยอะแยะเลย คลองนี่เป็นธรรมชาติมาก มีนกกระยางมีปลา มีปลาคาร์ฟเออปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ เห็นนกกระยางกำลัง กำลังจะจับตัวอะไรไม่รู้ กิน บินมาจะมาจับ บริเวณใกล้ๆ สะพานแว่นตานะฮะ จะมีรูปเด็กน้อย สามคน ให้สองคน เด็กน้อยชายหญิงสองคน นั่งอยู่บนมังกร สะพานแว่นตา มันจะสะท้อนเป็นรูปแว่นตาเลย
สะพาน แว่นตาหรือที่รู้จักในชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสะพานมากาเนะบาชิตั้งอยู่ที่ในตัวเมืองนางาซากิ่ที่จังหวัดนางาซากิ
ครับ เอ่อถ้าอยู ข้างบนจะเห็นชัด
โดยชื่อของสะพานนั้น
ข้างล่างข้าง ชัด
สามารถแปลตรงๆตัวว่ากระจกนั่นเอง
นี่ครับสะพานแว่นตา
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่าสะพานแว่นตา
ถ้ามีแสงจากข้าง
ซึ่งก็มาจากลักษณะของตัวสะพานที่มีลักษณะที่เป็นรูปครึ่งวงกลมสองวงติดกัน เมื่อมองสะท้อนน้ำจะเห็นเป็นรูป กลมเต็ม วงสองวง ซึ่งเป็นที่น่าตื่นตาสำหรับคนในยุคสมัยนั้น อีกทั้งยังมีรูปร่างคล้ายๆกับแว่นตาที่กลายมาเป็นชื่อเรียกที่คุ้นหูของคนส่วนมาก ไม่เพียงแค่ความโดดเด่นของตัวสะพานเท่านั้น ยังเป็นสะพานหินสะพานแรกของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย สะพานมากาเนะบาชิแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ โดยพระจีนรูปหนึ่ง เพื่อที่จะไว้ใช้ข้ามแม่น้ำ
อันนี้หัน
นาคาจิมะ
หน้าไปทาง
ให้สะดวกมากยิ่งขึ้น
หลัง
แม้ต่อมาได้มีการสร้างสะพานหินเพื่อข้ามแม่น้ำ
ขึ้นถึง กำลัง
นากาจิมะเพิ่มอีกหลายสะพาน หากสะพานแห่งนี้ก็ยังคงมีความสำคัญลำดับต้นๆ จากความงดงามอันเลื่องลือ ชื่อเสียงจนติดหนึ่งในสามสะพานหินที่ได้รับยกย่องว่าสวยที่สุดในญี่ปุ่น อีกด้วย ส่วนอีกสองสะพานคือสะพานนิ
หน่อย นี่คือสะพานแว่นตานะฮะไปยืนอยู่บนสะพานแว่นตา
ฮอนบาชิ ที่โตเกียวกับสะพานอิวากุนิคินไซเคียว
เรากำลังเดินอยู่นี่คือสะพานแว่นตานะ
ในจังหวัดยามากุจิ และยังเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสะพานวงกลมคู่ที่พระราชวังในโตเกียว
มีรูปปั้นเด็ก ผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสีขาวๆ
อีกต่างหากด้วย
แล้วก็มีนักพจน์อยู่ อยู่ตรง ตรงฝั่งนี้ วันนี้เราจะมากินหมูนะ หมูทอดอ่ะ หมูทงคัตสึ เจ้าอลังการงานสร้างครับงานนี้ อันนี้เนื้อเนื้อแล้วก็หมูหมู แล้วก็ส่วนตรงนี้หอยนางรมตัวนี้หอยนางรม สั่งหอยนางรมมานางรมมาคนละ